ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก่อนที่จะสิ้นเดือน ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของดวงชะตาราศีของท่านในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะทำให้ตัวของท่านนั้นได้รับผลกระทบกระเทือนได้สำหรับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นให้ท่านเข้ามารับฟังดวงชะตาของท่านว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุล ภายในช่วงของวันที่สิบเจ็ดของเดือนตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบห้าของเดือน พฤศจิกายนนี้นั้นให้ท่านเข้ามารับฟังดวงของท่านก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรหรือว่าในแต่ละช่วงนั้นเป็นอย่างไรท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นจะมีดาวพระพุธนั้นโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่จะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นท่านจะต้องระวังในเรื่องของการเงินให้ดีการเงินการทองในช่วงนี้จะมีการสะดุดหรือว่าจะมีการติดขัดอยู่บ้างท่านอยากได้อะไรในช่วงของเดือนกุมภาในช่วงของก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรจะไม่ค่อยมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินการทองจะชักหน้าไม่ถึงหลัง <coughs> ทำอะไรก็มักจะติดขัดอยู่เสมอ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อท่านระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานการงานในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไรให้ท่านระวังไว้อาจจะเกิดเรื่องเกิดราวกับคนที่ร่วมงานกันได้การทำงานนั้นบางทีบางครั้งนั้นจะมีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่เสมอการทำงานก็ถือว่าจะยังไม่คล่องตัวการลงทุนอีกเช่นเดียวกันท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้นั้นให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้จะลงทุนอะไรหยิบจับอะไรจะติดขัดอยู่เสมอรวมถึงในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันงานของท่านก็จะไม่ราบรื่นเรื่องเงินทองก็จะขอหยิบขอยืมใครก็แสนยากถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเอกสารในด้านของการซื้อการขายในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการล้มหรือว่าอาจจะมีการ ไม่ได้ดังใจที่ท่านต้องการการเซ็นสัญญาอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการเลิกลาหรือว่ามีการหยุดพักชะงักชั่วคราวในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด อันนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของชาวราศีตุลจะยังไม่ราบรื่น ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังการกินการอยู่อีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการ เรียกว่าอาหารเป็นพิษผิดสำแดงทำอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังไว้แต่พอในช่วงของวันที่ สิบสี่ ของเดือนมีนาพอเข้าในช่วงของเดือนมีนาคมนั้นจะมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีมีนอีกเช่นเดียวกันจะไปรวมอยู่กับดาวพระพุธอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นมีความโดดเด่นเกิดขึ้นในช่วงนี้ ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมีนาจะดีกว่าในช่วงของเดือนกุมภา ในช่วงของเดือนมีนานี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านถ้าหากว่าท่านจะคิดลงทุนอะไรในช่วงของเดือนมีนาก็ถือว่าจะมีโชคมีลาภทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น เป็นมรรคเป็นผลจะมีโชคดีเข้ามาหาท่านอีกด้วยในช่วงของวันที่ สิบสี่ ที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนนี้ในเรื่องของการทำงานท่านใดที่รอคอยการงานหรือว่าท่านจะสมัครงานอะไรกับใครในช่วงนี้ท่านรีบทำได้เลยท่านจะมีโอกาสได้ทำงานที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดังตัวของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากคนละคนท่านจะมีชื่อมีเสียงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการงานที่ท่านทำจะมีคนยกย่องมีคนนิยม มีคนให้เกียรติตัวท่านท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าได้งานที่ดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเจ้านายก็จะรักใคร่ทำอะไรก็จะมีความโดดเด่นเป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไป นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบสี่ ที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนเรามาดูในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลภายในช่วงของเดือนมีนานั้นก็ถือว่าดวงของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นการเงินการทองของท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้นจะไม่ค่อยราบรื่นหยิบจับก็ติดขัดอยู่เสมอแต่ต่อจากนี้ไปท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุล ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการเงินการทองก็จะมีความพรั่งพร้อมอยู่เสมอถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลภายในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นั้นถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด การงานการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมั่งมีเงินทองท่านจะร่ำรวยรวยแล้วท่านก็จะรวยอีกจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนมีนาต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหกของเดือนมีนาคมนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้ถือว่าจะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีกุมอันนี้ในช่วงของวันที่สิบหกของเดือนมีนาคมจะทำให้ดวงชะตาของท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้นมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันบางคนจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันที่สิบหกที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุมนี้นั้นถือว่าดวงการเงินของชาวราศีตุลจะโดดเด่นอย่างมากหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนำซ้ำยังมีโชคมีลาภอีกแต่หากในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่ร่ำรวยโดยที่ไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอีกก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลจะมีความสำเร็จอย่างสูงในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันการงานก็ถือว่ามีความโดดเด่นอยู่แล้วและในเรื่องของการเงินก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยในช่วงของวันที่สิบหกที่ดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีกุม แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านต้องระมัดระวังก็เกี่ยวกับในเรื่องของการที่เรียกว่าสุขภาพหรือว่าพรานามัยของท่านอาจจะต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนมีนาจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์อันนี้ท่านระวังในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในเรื่องของตัวของท่านและครอบครัวอีกเช่นเดียวกัน อาจจะมีการเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าอาจจะไม่สบายเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์ภายในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนมีนาคมนี้อาจจะไม่มีอาจจะมีการไม่สบายเกิดขึ้นหรืออาจจะมีการต้องไปพบแพทย์บ่อยครั้งบางคนนั้นมีโรคประจำตัวอาจจะเกิดขึ้นหรือว่ากำเริบเกิดขึ้นได้อาทิเช่นความดันเบาหวานเบาหวานไขมันอันนี้ท่านระวังไว้หรืออีกอย่างหนึ่งโรคของภูมิแพ้อันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีตุลในช่วงของวันที่ยี่สิบแปด อันนี้ท่านระมัดระวังไว้ให้ดีในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราหรืออาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะได้พบกับแพทย์บ่อยครั้งในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองก็อาจจะต้องมีสะพลัดออกไปบ้างในช่วงนี้ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมีนาในช่วงนี้ก็ถือว่าให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้หรือว่าไปทางไหนก็แล้วแต่หากว่าท่านใช้รถใช้ถนนจะเดินทางก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าหากว่าเราระมัดระวังก็จากหนักก็จะกลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังเขาไว้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ อีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์หรือว่าเดือนมีนานี้นั้นให้ท่าน ระมัดระวังในเรื่องของคนที่จะมายุแยงในเรื่องของความรักความใคร่อาจจะมีมือที่สามเข้ามาทำให้ความรักของท่านนั้นปั่นป่วนหรืออาจจะมีการหวาดระแวงเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านระวังเอาไว้ให้ท่านทำใจหนักๆหูหนักๆเอาไว้ใครพูดใครอะไรให้ท่านชั่งใจไว้ก่อนบางสิ่งบางอย่างนั้นเขาอาจจะมาหลอกลวงเราให้เรานั้นต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วให้ท่านระมัดระวังเขาไว้แต่สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดยังหนุ่มยังสาวอยู่ท่านจะจะเจอเนื้อคู่ของท่านโดยการบังเอิญหรือว่าการที่ท่านไป เที่ยวหรือว่าไปสังสรรค์ในงานต่างๆท่านจะไปเจอเจอเนื้อคู่ของท่านโดยที่เรียกว่าท่านไม่ได้ตั้งใจแต่แต่ก็เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงท่านจะรักใคร่และจะยั่งยืนถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันก็จะมีความผาสุกตลอดไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ท่านใดที่ยังเป็นโสดอยู่ชาวราศีตุลก็จะมีความสุขที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลภายในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นั้นท่านก็จะพบกับแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นรวมถึงในเรื่องของการเงินการทองที่เราบอกไปนั้นท่านก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นักถ้าหากว่าท่านจะคิดเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นย่อมจะไม่เหมือนกันท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผู้จัดทำรายการด้วยก็ขอให้ทุกท่านฟังแล้ว จงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี